นี่นะครับ อันนี้คือสมอพิเภกนะครับ ก็เหลืออยู่แค่นี้เองนะฮะปีนี้ก็ มีอยู่ต้นเดียวนะ ที่เก็บมาจากต้นนะครับ ก็มี คน เขาขอซื้อไปแล้ว2 กิโลนะครับ จากจังหวัดเชียงราย แต่ว่า เนื่องจากว่านี้ติดวันหยุดนะก็เลยต้องตากให้แห้งนิดหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นสมอสดนะครับ ก็จะมี ความชื้นนะฮะ ก็จะมีเชื้อราขึ้น ถ้าอบอ้าวสัก 2-3 วันใส่กล่องไปเนี่ย มันก็จะมีเชื้อราขึ้น แต่เป็นธรรมชาติของมันนะครับ ก็เราส่งหลายวันเนาะ 2-3 วันไปถึงเนี่ยก็จะมีอยู่บ้างนะครับ แต่ก็เอาไป ล้างออกแล้วก็นะใช้ได้ครับ เนี่ยฮะสมอพิเภกครับเดี๋ยวผมให้ดู ตอนนี้มีเหลือเท่านี้เองครับ นี่ครับ นี่ฮะ เราจะเห็น ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เกี่ยวเรื่องตรีผลาต่างๆนะครับ นี่คือสมอพิเภกนะครับ หลายท่านอาจจะไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยเห็นนะฮะบางที่เขาเรียกว่าบักแหนนะนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้หายาก ขึ้นนะครับเพราะว่า ในส่วนที่เป็นแหล่งปลูกเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปลูกเท่าไหร่นะครับ อย่างที่นี่ก็นะที่เราเห็นปลูกก็มีจำนวนอยู่ประมาณสักนะฮะ15 ต้น แต่ก็ปีนี้ก็มีลูกอยู่ต้นเดียวนะฮะอาจจะติดปัญหาที่ปีที่แล้วแล้งจัดนะครับ ก็เลย มีปัญหาเรื่องของ การติดนะครับ น้อยนะปีนี้น้อยมากๆเลยนะนี่คือสมอพิเภกนะครับ นะก็ กะว่าจะเอามาทำ ยานะครับ สมุนไพรของเราเองด้วย แล้วก็ ส่วนที่ได้ในปีนี้ก็ประมาณสัก100 กิโลก็ ส่งให้กับลูกค้าไปหมดแล้วครับ อันนี้เลยตากแห้งไว้สำหรับ ไม่ให้ป้องกันนะความชื้นนะครับ สมอพิเภกก็เป็นตำรับยาของตรีผลาครับ นะฮะก็จะเป็นอะไรที่นะครับลักษณะคล้ายๆสมอไทยแต่ว่า คนละ นั่นกันเลยครับ คนละประเภทกันเลยนะแต่เรียกว่าสมอเหมือนกัน อันนี้เรียกว่าสมอพิเภก สมอไทยก็ต่างหากนะครับ ก็มีความฝาดคล้ายๆกันนะฮะความฝาด คล้ายๆกัน แต่อันนี้เนื้อจะแข็งมากนะฮะแข็งเป๊กเลย แข็งโป๊กเลยนะครับก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นลูก แก่จัดมากนะครับ ช่วงนี้ก็จะแก่จัดมากๆเลยนะครับ นี่ฮะส่วนต้นของสมอพิเภกก็อยู่ตรงนี้ครับอ่ะผมให้ดูนะครับนี่ เนี่ยสูงมากนะครับ แต่ละต้นเนี่ยสูงมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเลยนะต้นใกล้ๆนะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ฮะ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ต้นสมอพิเภกครับ ต้นนี้ไม่ออกลูกนะปีนี้นะครับ บางต้นก็ไม่ออกเลยนะบางต้นก็ออกลูกนะฮะก็ออกแล้วออกทุกปีนะครับแต่ว่าปีนี้จำนวน ทั้งหมด17 15 ต้นนะฮะก็มีออกอยู่ต้นเดียวนะฮะ ก็ เก็บผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูนิดหนึ่งนะครับว่า ลักษณะสมอพิเภกเป็นอย่างไรนะครับนี่ก็ใช่นะครับอายุ17ปีครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็สูงนะฮะให้ท่านชมนะครับ นี่คือสมอพิเภกนะครับ นี่ก็ใช่ครับ ก็จะเอาพริกไทยมาเกาะด้วยนะฮะเกาะต้นสมอพิเภกให้เขาเกาะต้นสมอพิเภกขึ้นมานะครับใช้ ต้นสมอพิเภกเป็นเหมือน ที่เกาะของพริกไทยด้วยนะครับ เปลือกเขาก็เป็นแบบนี้ครับ นี่คือเปลือกของสมอพิเภกนะครับ ก็จะมีความยุ่ยๆหน้าฝนเนี่ยเขาจะยุ่ยมากนะครับก็เราก็สามารถเคลียร์นะครับ ความชื้นมีครับพวกไม้พวกกล้วยไม้อะไรต่างๆก็เกาะนะครับ ก็ชอบเกาะพวกเนี้ยเปลือกแบบนี้นะครับ อ่ะไปดูนะต้นอื่นบ้างนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้ก็จะเอากล้วยไม้มาเกาะนะฮะก็ทดลองดูปรากฏว่าได้ผลครับเขาเกาะอยู่นะครับ เขาติดอยู่กับสมอพิเภกเนี่ยต้นนี้ เนาะเนี่ย นี่กล้วยนี่คือพริกไทยครับพริกไทยอ่อนพันธุ์ พันธุ์อะไรครับของ สายพันธุ์ที่เป็นกินเรียกว่าใช้เป็นพริกไทยอ่อนนั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็เกาะสมอพิเภกเนี่ยแบบนี้ครับ เขาจะเกาะตรงเปลือกเนี่ย มันจะเกาะง่ายนะครับ ก็พอเขาเกาะงี้แล้วก็ไม่เป็นไรครับก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ ส่วน ต้นนี้ปีนี้นะครับปกติแล้วทุกปีเขาจะออกลูกได้ดีมากเลยแต่ปีนี้นะครับปรากฏว่า ไม่ออกลูกเลยนะครับต้นนี้นะครับปีนี้ น่าจะเป็นการพักต้นนะครับพักต้นนะครับซึ่งปกตินะลูกของต้นนี้นะลูกจะสมบูรณ์มากนะลูกจะใหญ่เม็ดใหญ่นะครับ ผลของเขาเนี่ย ปีหนึ่งต้นนี้ก็ เกือบ200 กิโลนะครับต้นนี้นะครับถือว่ามีความดกมากๆเลยนะครับสมอพิเภกนะครับก็ อันนี้ให้ดูนะฮะคร่าวๆนะครับ สำหรับ เราก็จะเอามาต้มนะครับ ก็ต้มใส่น้ำตาลนิดๆหนึ่งนะฮะแล้วก็ ไว้ดื่มร้อนๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะก็อาจจะใช้ มะขามป้อมอะไรต่างๆผสมด้วยนะครับ ส่วนสมอไทยก็ หาได้ก็จะใส่ด้วยนะครับ ร้อนๆเหมือนเราดื่มน้ำชาอะไรต่างๆนี่แหละนะครับ ก็เนาะวันนี้ขอยุติบันทึกคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับแบ่งปันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ